ไอ้ของธรรมชาติมันเห็นตัวอย่างคือว่า
วันนี้ก็เหลือฝั่งเดียว ฝั่งเดียวนะครับวันนี้เหลือด้านใน แค่ แค่นี้ก็จบนะครับ เสร็จในการฉาบ ของศาลานะฮะ
มันเอามาให้บ่ได้เลย
ปรมัตถธรรม
โอ้ ว่าธรรมบาลมันตาย
ขายเรานี่เสร็จสมบูรณ์นะ บริหารได้เบิด มาในสไตล์ได้ ตัวนั้นตัวนี้ย่างเด้อ
บ่ได้ ไอ้หลายหลายไอ้ไส้เขาจะบ่ได้ขาย
อืม
แต่ลายมันบ่มี บ่สีสันบ่งาม คุณภาพบ่มี แปดแปดแปดพัน
โอ้ทำอะไรเอาเอง
เนี่ยยกเอาเลย
ปล่อยให้เป็นจั่งซั้น
อันนี้มาซอยเด้อ
ไม่ใช่เสียยัง
มาซอยเด้อมาซอยเด้อ
เก็บเก็บปูนเก็บขี้ปูน
เสียยัง บ่ได้
มาซอยมาซอย ซอย เอาหลังทุกคน มันปากบ่ได้ เอาเอาเอา
เอาหน้าออกบ่
นั่งหลังเคลื่อนไปซะก่อนเคลื่อนก็เสียมาก
เก็บไปกัน
เอิ้นไปใส่อีกเคลื่อนออกไปทางพี่ก็ได้
ไปมา ยาให้ละหมาด
เคลื่อนเคลื่อน
ละหมาดแล้วก็
เดี๋ยวเด้อ
แหมกินเลิกเขาไปเหลือกันกู
เที่ยง ปาดแล้วแล้วส่วนโอ้ ที่อย่างอย่าง
เดี๋ยวหา ยังยังอยู่พอ
แล้ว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 
บอกเอาไปเฮ็ดใหม่เบิดแดง
เอาละทำ
เอาดีๆเลย
เอาละเอาละ
บ่ให้คะแนนแล้วบัด
เอาเวลาคนได้เลย ก็หน่อยสิเก็บปูนน้ำมันนี่ไป นี่ปูนมันใส่ได้อยู่
เฮ็ดโมงอะไรเนี่ย
สิบเอ็ดโมง เกือบสิเที่ยงอ่ะอีกหน่อยนึง
เฮ็ดโมงสิเที่ยงนะ
โอ้
มันไหวเป็นหยังเวลา
เวลามันไปไวแล้ว มาบานเนี่ยปูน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  ปูนมาปูนมา มันจะคำ
ขึ้นเสร็จหมดแล้วนะครับ
โอ้ยแค่เดียว ว่างกับลายแจ้งมันยังแบบไปเรื่อย